ข้อ 3 หน้าที่หลักของ adjective นั้นโดยปกติก็คือขยายนาม adjective ประเภทที่ 1 นั้นสามารถขยายนามได้โดยวางไว้หน้าคำนามที่มันจะขยาย แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย อย่างเช่นโออิชิซึ่งแปลว่าอร่อย ถ้าจะมาขยายคำว่าเค้กหรือเคกิในภาษาญี่ปุ่น ก็จะได้เป็นโออิชิเคกิเมื่อนำมาแต่งประโยคก็ให้เติม des อย่างเช่นこれはおいしいケーキですこれはおいしいケーキですนี่เป็นเค้กที่อร่อย
これはおいしいりんごです。
นี่เป็นแอปเปิลที่อร่อย
これはおいしいりんごです。
นี่เป็นแอปเปิลที่อร่อย
山田さんはいい人です。
คุณยามาดะเป็นคนดี
山田さんはいい人です。
คุณยามาดะเป็นคนดี
京都は古い町です。
เกียวโตเป็นเมืองเก่า
京都は古い町です。
เกียวโตเป็นเมืองเก่า
犬はかわいい動物です。
สุนัขเป็นสัตว์ที่น่ารัก
犬はかわいい動物です。
สุนัขเป็นสัตว์ที่น่ารัก
山田さんはどんな人ですか？
คุณยามาดะเป็นคนแบบไหน
山田さんはどんな人ですか？
คุณยามาดะเป็นคนแบบไหน